มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
กินให้อร่อยนะเอก
เฮ้ยเอก โต้ยมันเลยนะ
แกเล่นฉายเดี่ยวมาซ่าถิ่นชายแบบนี้ไม่กลัวโดนลุมเหรอวะ
เคยกลัวซะที่ไหนอะ แน่จริงก็เข้ามาดิ
สุดยอด ใจเองโคตรเด็ดเลยว่ะ
เฮ้ยดูนั่นดิพูดถึงมันก็มาเลย
งั้นก็เอาเลยปะล่ะ ไปเว้ย
มีความสุขจังเลยนะพ่อ
สวัสดีค่ะแม่
หวัดดีจ้า
แล้วพ่อล่ะคะ
เก็บผ้าอยู่หลังบ้านแน่
สวัสดีครับพ่อ มีอะไรให้หนูช่วยไหม
ไม่เป็นไรใกล้จะเสร็จแล้ว
ถ้าเสร็จแล้วอ่ะรีบออกมากินข้าวเย็นด้วยกันนะแม่รออยู่
จ้าลูก มะเดื่อแกไม่ร้อนหรอเห็นใส่เสื้อกันหนาวตลอดเวลาเลย
ไม่ร้อนค่ะหนูว่ามันอุ่นดี
งั้นเหรอ ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มหาลัยใช่ไหมถ้ามีก็บอกกับพ่อกับแม่ได้นะ
ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ
งั้นก็ดีแล้วจ้า เออพรุ่งนี้พอส่งมะเดื่อที่มหาลัยเสร็จพ่อกับแม่ว่าจะไปอ่างทองไหว้พระสักหน่อยอาจจะกลับมืดนะลูกมะเดื่อกลับบ้านเองนะ
แล้วอยากได้ของฝากอะไรไหมเดี๋ยวพ่อกับแม่ซื้อมาให้
เอาโรตีสายไหมอยุธยาก็ได้
เดี๋ยวขากลับผ่านเดี๋ยวพ่อแวะซื้อให้
เพราะว่ามะเดื่อถึงบ้านหรือยังไม่รู้ลูกได้กินข้าวหรือยังเนาะ
ก็ลองโทรดูสิ
พ่อ พ่อฟื้นแล้วเหรอคะ
ใครพ่อแก และแกเป็นใคร
ก็หนูมาเดือดลูกพ่อไงคะ
อย่ามาตลกฉันโสดสนิทเว้ย เมียก็ไม่มีจะมีลูกโตเท่าแกได้ไง หมอมาก็ดีแล้วไอ้นี่มันเป็นใคร แล้วจู่ๆผมมานอนโรงพยาบาลได้ยังไงครับ
คนไข้เกิดอุบัติเหตุค่ะ พอจะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ้างไหมคะ
ฮะ อุบัติเหตุอะไร
เอ่อ คนไข้พอจะจำเรื่องอะไรได้บ้างคะ
ผมชื่อเอก เรียนอยู่ช่างยนต์
ทำไมพ่อถึงจำอะไรไม่ได้เลย มันมันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณหมอ
คนไข้ได้รับกระทบกระเทือนทางสมอง เลยเกิดอาการความจำเสื่อมค่ะ หมอดูแล้ว คนไข้น่าจะคิดว่าความทรงจำในอดีต คือความทรงจำในปัจจุบันนะคะ
แล้วพ่อของหนูจะกลับมาจำได้ไหมคะ
พอจะมีทางเป็นไปได้นะคะ ลองทำอะไรที่ช่วยกระตุ้นคนไข้ดู เช่นดูรูปภาพเก่าๆ พาไปในที่ที่เคยไป หรือว่าคนที่คุ้นเคยค่ะ
งั้น หนูขอพาพ่อไปเยี่ยมแม่ได้ไหมคะ เผื่อพ่อเห็นแม่แล้วจะจำอะไรได้บ้าง
ตอนนี้คุณแม่คุณอยู่ในอาการโคม่า ไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้นะคะ ยังไงหมอขอตัวก่อนนะคะ
นี่บ้านเราเองครับพ่อ พ่อจะจำอะไรได้ไหมคะ
นี่บ้านของฉันเหรอ ไม่เห็นคุ้นอะไรสักอย่าง
งั้นพ่อดูนี่นะคะ เผื่อพ่อจะจำอะไรได้บ้าง เนี่ยคือรูปพ่อกับแม่ตอนสาวๆ พ่อบอกหนูว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆเลย พ่อจำได้ไหม
ฮะ นี่พาจริงๆเหรอเนี่ย เมียฉันพอแก่เปลี่ยนเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าพ่อยังจำไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพ่อค่อยๆนึกแล้วกันเนาะ สวัสดีครับพ่อ
เออหวัดดี
เป็นยังไงบ้างคะ พ่อจะจำอะไรได้หรือยัง
ไม่อ่ะ ว่าแต่ไอ้บอยกับไอ้หนุ่มมันไปไหนอ่ะไม่เห็นมาเยี่ยมฉันบ้างเลย
อ๋อ ลุงบอยกับลุงหนุ่มอ่ะ เขาตายไปตั้งนานแล้วนะคะ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะอย่าบอกนะว่าโดนพวกอริมันยิง
ไม่ใช่ค่ะ ลุงบอยอ่ะ เขาตายเพราะมะเร็งตับ ส่วนลุงหนุ่มอ่ะ เขาตายเพราะมะเร็งปอดต่างหากค่ะ
เออว่ะ ไอ้บอยมันดื่มเยอะ ส่วนไอ้หนุ่ม มันดูจัด ไม่น่าเลยเพื่อนฉัน แต่ก็เอาวะ มันก็ได้ตายในสิ่งที่มันชอบนั่นแหละ
ถ้าแม่ไม่ห้ามพ่อไว้ พ่อก็อาจจะเป็นหนึ่งในสองโรคนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นทั้งสองโรคเลย งั้นเดี๋ยวหนูไปเตรียมข้าวเย็นก่อนนะคะ
เดี๋ยว เป็นอะไรของแก แต่นิดแต่หน่อยทำเป็นสำออยไปได้
แล้วพ่อจะมาบีบแขนหนูแรงทำไมคะ
เฮ้ย ฉันแค่จับเบาๆเองนะ ไหนดูซิ แกไปโดนอะไรมา
เออคือคือว่าหนูมีปัญหากับเพื่อนที่มหาลัยนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ ยกพวกตีกันนั่นเหรอ แล้วเป็นไง แก๊งแกชนะไหม
ชนะค่ะ
เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ ลูกชายฉัน
แทนที่จะเป็นห่วงฉัน ว่าฉันจะเจ็บหรือเปล่า แต่ดันเป็นห่วง ว่าจะชนะหรือไม่ชนะเนี่ยนะ
เจอหน้าฉันไม่คิดจะทักทายกันหน่อยเหรอ จะรีบไปไหนเนี่ยฮะ
ไหนดูสิว่าลูกชายมันจะได้เชื้อพ่อมันขนาดไหน
ฉันฉันจะรีบกลับบ้านอ่ะ
กลับมากลับได้แต่จ่ายค่าผ่านทางมาก่อนสิวะ
เมื่อวันก่อนพวกพวกแกก็เอาไปหมดแล้วไง
วันก่อนก็สวยวันก่อนสิวะ วันนี้วันใหม่ก็ต้องจ่ายใหม่
แต่แต่แต่วันนี้ฉันมีแค่ค่ารถกลับบ้านเองอ่ะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้กล้าแข่งข้อเหรอฮะ
เฮ้ย อย่ารังแกลูกฉันนะเว้ย
แล้วแกมาเกี่ยวอะไรด้วยวะไอ้แก่
ไอเด็กปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ไม่รู้ซะแล้วว่าเล่นอยู่กับใคร
เอาเหรอฮะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าครับโอ๊ย
ทำไมปล่อยเขารังแกอยู่ได้ทำไมไม่คิดจะสู้กลับ แม่แกสอนมันยังไง สอนเป็นคนอ่อนแอแบบนี้เหรอ
พ่อเองไม่ใช่เหรอคะที่สอนหนู ว่าไม่ให้ใช้กำลังตัดสินปัญหา
ฉันเนี่ยนะสอนแกแบบนั้น เป็นไปไม่ได้ฝีมือระดับฉัน ไม่เคยสอนลูกให้เป็นแบบนี้หรอก
หนูจะคิดซะว่า เรื่องที่พ่อพูดมาวันนี้ เป็นว่าพ่อจำอะไรไม่ได้แล้วกันนะคะ
ฉันว่าเป็นเพราะแกเองมากกว่าเกิดมาเป็นชายแท้ๆแต่ดันรักสวยรักงาม ถึงทำให้แกปวกเปียกแบบนี้ไง แทนที่จะซื้อของหล่อๆมาใส่แต่ดันซื้อแป้งมาตบหน้าฉันละผิดหวังตัวแกจริงๆเลย
ถ้าพ่อยังพูดแบบนี้ หนูว่าเราอย่าเพิ่งคุยกันดีกว่าเลยค่ะ
ทำไมวะ ฉันพูดผิดตรงไหน
เมื่อไหร่พ่อเอกคนเดิมหนูจะกลับมาสักทีอะ หนูคิดถึงพ่อเอกที่ใจดี และเข้าใจในสิ่งที่หนูเป็น มากกว่า พ่อที่เป็นนักเลงแบบนี้
เมื่อวานยังไม่เข็ดใช่ไหม ยังจะมารังแกลูกฉันอีก
มาก็ดีแล้วเมื่อวานแกเล่นฉันหนักคราวเนี้ยฉันไม่พลาดแน่
โอ๊ย เบาๆสิพา โอ๊ย เบาๆเบา
สมน้ำหน้าที่ตอนยกพวกตีกันอะทำไมถึงไม่กลัวเจ็บแบบนี้บ้างอะ
ก็พวกมันท้าดวลมาจะให้เราอยู่เฉยๆได้ไงอ่ะ
แล้วทำไมถึงต้องไปตีกันด้วยล่ะอยู่กันแบบสงบสงบต่างคนต่างเรียนไม่ได้หรอ
ไม่ได้อ่ะมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรี โอ๊ย เบาๆสิพา ที่บ่นแบบเนี้ยเป็นห่วงอะดิ
เออเอกเจ็บตัวแบบนี้ทุกวันเราก็เป็นห่วงเหมือนกันนั่นแหละ
ก็คนมันมีใจขนาดเนี้ย ทำไมถึงไม่ยอมรับรักเราสักทีอะ
ไม่เอาอะถ้ายังไม่ยอมเลิกตีกันแบบไม่มีเหตุผลแบบเนี้ยเราก็ไม่ยอมคบกับเอกหรอก อืมเสร็จแล้วงั้นเราไปก่อนนะ
โอ้โอ้มาเดือลูกพ่อ
เอกในมุมคุณพ่อก็น่ารักดีนะ ทิ้งสภาพนักเลงเก่าจนจำแทบไม่ได้เลย
จะมาห้าวต่อหน้าลูกได้ไงล่ะ เราก็ต้องทำตัวอ่อนโยนให้ลูกเห็นสิ
ค่ะ คุณพ่อ
ต่อไปเราคงไม่ทำตัวเกเรแล้วแหละพา เราอยากเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกอะ
พาดีใจนะ ที่เอกยอมเลิกดีสักที
เพื่อพากับลูกอะ เราทำได้หมดทุกอย่างนั่นแหละ
เรามาช่วยกันเลี้ยงลูกให้ดีกันเถอะเนาะ
อืม คนเก่งของพ่อ ไม่ว่าหนูจะโตมายังไง พ่อกับแม่ก็รักหนูมากๆนะครับ
อืมว่าไงคะตัวเล็ก
มะเดื่อ พา
เป็นไงบ้างครับพ่อ
คงเจ็บมากเลยใช่ไหมพ่อ แผลเต็มตัวเลย
ไม่เป็นไรจ้า มะเดื่อดูแลแม่ดีกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อหรอก
ฮะ นี่พ่อกลับมาจำได้แล้วเหรอคะ
ความจำอะไร
งั้นพ่อจำอะไรได้บ้างไหมคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น
พ่อจำได้ว่ากำลังขับรถพาแม่ไปอ่างทอง แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้น แล้วหลังจากนั้นพ่อก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย
แล้วเรื่องที่พ่อความจำเสื่อม แล้ว ย้อนกลับไปเป็นเด็กช่างอะคะ
เด็กช่างอะไร ไม่ใช่ว่าพ่อเพิ่งฟื้นจากอุบัติเหตุหรอ
งั้นไม่มีอะไรหรอกค่ะ แม่อาการดีขึ้นแล้ว พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
พ่อก็รักษาตัวดีๆล่ะ เราจะได้ออกจากโรงพยาบาลพร้อมกัน
หนูไปเรียนก่อนนะฮะ
จ้าลูก
จะว่าไปไอ้คนนั้นก็น่าคุ้นๆอยู่นะ
คนนั้นน่ะเหรอ คงเป็นเพื่อนมะเดื่อละมั้ง
ไม่รู้ว่าเคยเจอกันที่ไหนเคยมาเที่ยวบ้านเราหรือเปล่าไม่เห็นจำได้เลย